สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาติแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามาชมห้วยแก้ง ห้วยบ้านอีฉันนี่ล่ะค่ะ เบิ่ง เป็นกำแพงปูนตั้งแต่ยุคสมัยอัน 50-60 ปีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ทนขนาดเด้ ทนคัก มีผสมหินแร่เนาะ หินแดง แล้วก็ปูนซีเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ แต่สมัยยุคโบราณ เบิ่ง ขาเพิ่นหลุดออกแล้วพี่น้อง ขาค้ำอันหนึ่ง นี่พี่น้อง ขาเพิ่นสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นขาค้ำสองขา แต่ขาหนึ่งเพิ่นหลุดออกแล้วเนาะ ตามยุคไขกาลเวลาเพิ่นไป เบิ่งพี่น้อง จนมีสะพานนี้เกิดขึ้นเนาะพี่น้อง สะพานนี้อายุได้ประมาณ 10 กว่าปีแล้ว 15 ปีพี่น้อง สะพานตัวนี้ สร้างไปอายุ 15 ปีแล้ว แต่ว่าอันนี้แต่รุ่นดึกดำบรรพ์พู้นเด้พี่น้องเนาะ ตั้งแต่อันพ่อของพ่อใหญ่พู้นละ เพิ่นสร้างไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นฝายน้ำล้นเนาะ ฝายกั้นน้ำไว้ เบิ่ง เป็นขี้หินแร่กับปูนซีเมนต์สมัยตะกี้ ทนทานขนาดเด้อพี่น้องเบิ่ง เพิ่นสร้างไว้เนาะ เบิ่ง เป็นขี้หินแร่เด้ บ่แม่นหินอันภูคือแต่กี้เนาะพี่น้อง หินหาได้ตามธรรมชาติในท้องถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ความเก่าแก่พี่น้องเบิ่ง ดึกดำบรรพ์ขนาดเด้ เป็นความเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ความเก่าแก่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โบร่ำโบราณ เบิ่ง เสริมเหล็กอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง เฮาเห็นเหล็กโผล่นี่ล่ะ ปูนซีเมนต์กับขี้หินแร่พี่น้อง หินแร่บ้าน หินลูกรังหั้นนะ เป็นหินลูกรังพี่น้องเอ๋ย ห้วยแก้งพี่น้อง นั่นเป็นเสาสะพานเก่าพี่น้องเบิ่ง แต่ก่อนเป็นสะพานไม้เนาะ นี่ สะพานไม้นี่ เฮาเกิดทันอยู่ ตอนนั้นน้ำท่วมเทิงสะพานเนาะพี่น้อง ขนาดว่าสะพานนั้นสูงแล้ว น้ำท่วมสะพานนี่พี่น้อง แต่ก่อนนะ เบิ่ง คักส่ำใด นี่ล่ะ อนุรักษ์ไว้ <laughs> บ่แม่นอนุรักษ์ไว้เด้ เป็นไม้เสาสะพานตั้งแต่เทิงๆ พู้นพี่น้องสร้างไว้ เบิ่ง ที่ยังหลงเหลืออยู่ห้วยนี่ก็คือสะพานอันเก่าเนาะ เป็นสะพานไม้เนาะพี่น้อง แต่ก่อนบ่มีสะพานก็เที่ยวลัดห้วยลงไปนี่ล่ะพี่น้อง ข้ามห้วย คันเป็นหน้าฝนฤดูฝนนี่ จะบ่สามารถข้ามได้ น้ำห้วยมันแฮงเด้พี่น้องแต่ก่อน เบิ่ง ต้นไม้ สมัยแต่ก่อนนี่พี่น้อง ในห้วยนี่ บ่มีหม่องใดเฮาสิบ่ได้เล่นเนาะพี่น้อง แต่เป็นเด็กน้อย เฮาลงไปเล่นเนาะ นี่ห้วย แต่ว่าวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ห้วยนี่ หม่องตาดน้ำนี่ เฮาเล่นประจำเด้ มาเล่นกับสาวสวนปอประจำนี่ เล่นน้ำห้วยแซน หม่องนี้ล่ะ เบิ่ง บรรยากาศน้ำห้วยยุคเก่าๆ